หลวงปู่ตื้อ อจลธัมโม พระอรหันต์ผู้มีฤทธิ์ในยุคปัจจุบัน ภาคหนึ่ง ธรรมประวัติ ตอนที่ เก้าสิบเอ็ด มงคลหมา เรื่องที่หลวงปู่ตื้อชอบพูดประกอบในเวลาที่ท่านสั่งสอนศิษย์ หรือบางครั้งในการแสดงพระธรรมเทศนา ท่านมักจะยกเรื่องความดีของสุนัข ซึ่งท่านเรียกว่า มงคลหมา บางคนอาจเข้าใจว่าเป็นเรื่องชวนขำ แต่ถ้านำไปพิจารณาแล้วจะเห็นว่า หลวงปู่ได้พิจารณาเกี่ยวกับสัตว์ ซึ่งเป็นสายของสัตว์โลก มีการเกิดแก่เจ็บตายเหมือนกันหมด การนำมาเปรียบเทียบกับชีวิตของคน ก็ไม่น่าจะเป็นเรื่องเสียหาย หลวงปู่บอกว่า บางครั้ง สัตว์ยังดีกว่าคนบางคนเสียอีก สัตว์ทุกจำพวก มันมีดีประจำอยู่ในตัวของมัน ตามฐานะของมัน การพิจารณาชีวิตของสัตว์ อันเป็นเครือของวัฏสงสารเหมือนกันนี้ เป็นการหาอุปมาเครื่องเปรียบเทียบ ดังนั้น เวลามีโลกธรรมครอบงำ เราก็สามารถพิจารณาหาเหตุผล มายับยั้งชั่งใจได้ เช่น ถ้าใครเขาด่าเปรียบเปยว่าเราเป็นหมา ก็ไม่น่าโกรธ เพราะหมาก็มีความดีหลายอย่าง หลวงปู่ตื้อท่านบอกว่า ลองพิจารณาดูให้ดี จะเห็นว่า หมาก็มีมงคล คือความดีประจำตัว อย่างน้อยก็ยี่สิบประการ คือ หนึ่ง หมาวิ่งได้เร็ว คนวิ่งตามไม่ทัน สอง หมาเดินกลางคืน โดยไม่ต้องจุดไฟ สาม หมาเข้าป่าหนามไม่ปักตีน สี่ หมามีจมูกเป็นทิพย์ ห้า หมากินอาหารได้ไม่เลือก หก เวลาเยี่ยวมันยกขาไหว้ธรณี เจ็ด ก่อนนอนหมาเดินเวียนสามรอบ แปด เวลาสืบพันธุ์หมาไม่รู้จักอาย เก้า หมารู้จักเจ้าของดี สิบ ถ้ามีแขกแปลกหน้ามาหมามันเห่า สิบเอ็ด หมาออกลูกไม่ต้องมีแม่หมอ สิบสอง หมากินอาหารก้างไม่ติดคอ สิบสาม หมาไม่เคยห่มผ้า สิบสี่ เวลานอนหมาไม่หนุนหมอน สิบห้า หมาไม่ต้องปูที่นอน สิบหก หมากินข้าวแล้วไม่ต้องกินน้ำ สิบเจ็ด หมาไม่ต้องคิดบุญคิดบาป สิบแปด หมานอนตากแดดได้นานถึงสามชั่วโมง สิบเก้า ไม่ถึงฤดูกาลไม่มีการสืบพันธุ์ ยี่สิบ หมาตกน้ำไม่ตาย ว่ายน้ำได้เร็วกว่าคน หลวงปู่ท่านบอกว่า คนเราหากไม่มีดีก็สู้สัตว์ไม่ได้ และจะถูกตราหน้าว่า เป็นคนประพฤติถอยหลัง ไม่สมกับที่เกิดมาเป็นมนุษย์ หมาบางตัวที่เขาเลี้ยงไว้ มียศถึงนายพันเอก มีเงินเดือนหลายพันบาท ใครจะว่าหมาไม่ดีก็ว่าไม่ได้ ลูกสาวคุณนายเลี้ยงมาตั้งแต่เล็กๆ หมดเงินเป็นแสน เวลาโตขึ้นมาทำให้พ่อแม่ต้องเสียใจ ต้องลำบากเดือดร้อน เนรคุณก็มี เรื่องเช่นนี้ไม่มีในหมา หลวงปู่ยกตัวอย่างหมาขึ้นมาแสดง เพื่อให้เราเห็นเป็นเครื่องเปรียบเทียบว่า คนเราถ้าไม่มีศีลธรรม ก็ไม่ต่างอะไรจากสัตว์ เพราะมีการกิน การนอน การสืบพันธุ์ เหมือนกันก็เท่านั้น ตอนที่ เก้าสิบสอง วัดป่าอาจารย์ตื้อ อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ ในตอนนี้เรามารู้จักวัดที่หลวงปู่ตื้ออาจารธัมโม ท่านจำพรรษาอยู่นานที่สุดในชีวิตของท่าน และเมื่อหลวงปู่ท่านหยุดการเดินธุดงค์แล้ว ท่านก็มาพำนักประจำอยู่ที่วัดป่าอาจารย์ตื้อแห่งนี้ วัดป่าอาจารย์ตื้อ ตั้งอยู่เลขที่ สามสองห้า บ้านปากทาง ซอยศรีมหาพล หมู่ที่เจ็ด ตำบลสันมหาพน อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ ถ้าหากเดินทางจากตัวเมืองเชียงใหม่ ไปตามเส้นทางเชียงใหม่เชียงดาว ก็จะผ่านตัวอำเภอแม่ริม ผ่านตัวอำเภอแม่แตงไปไม่ไกล ก็จะถึงทางแยกเข้าเขื่อนแม่งัดสมบูรณ์ชล ซึ่งอยู่ทางขวามือ ระยะทางจากเชียงใหม่มาถึงทางแยกเข้าเขื่อน นี่ก็ สี่สิบ กิโลเมตรกับนิดหน่อย ก่อนถึงทางแยกเข้าเขื่อน อยู่ตรงมุมด้านขวามือ ที่เห็นป้าย วัดป่าอาจารย์ตื้อได้ชัดเจน อยู่ก่อนทางแยกไม่ถึง ห้าสิบ เมตร และถ้าหากเลี้ยวขวาไปตามเส้นทางเขื่อนแม่งัด ระยะทาง สาม กิโลเมตร ก็จะถึงวัดอรัญญวิเวก ที่หลวงปู่แหวนสุจินโน เคยพำนักอยู่ถึง สิบเอ็ด ปี ก่อนไปอยู่ที่วัดดอยแม่ปัง ปัจจุบัน หลวงพ่อเปลี่ยนปัญญาปฏิโปท่านเป็นเจ้าอาวาส เส้นทางเส้นนี้จะผ่านไปทางเขื่อนแม่งัด ไปทะลุออกเส้นทางเชียงใหม่พร้าวได้อย่างสบาย ระยะทางประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตร สามารถไปวัดดอยแม่ปัง และวัดป่าอาจารย์มั่นภูริทัตโต ซึ่งอยู่ในอำเภอพร้าวได้อย่างสะดวกสบาย ทิวทัศน์สวยงามมาก ผ่านวัดป่าสายหลวงปู่มั่นหลายแห่ง รวมทั้งแวะไปดูถ้ำดอกคำ สถานที่ที่หลวงปู่มั่น ท่านพิชิตกิเลสได้อย่างราบคาบ ก็สะดวกใช้ได้ ขออนุญาตพากลับมาที่วัดป่าอาจารย์ตื้อกันครับ วัดนี้สังกัดคณะสงฆ์ธรรมยุต มีเนื้อที่ ยี่สิบสอง ไร่ สองงาน ยี่สิบเอ็ด ตารางวา อาคารเสนาสนะก็มีพระอุโบสถ ศาลาการประเรียน กุฏิสงฆ์ ศาลาหอฉัน หอระฆัง โรงครัว โรงต้มน้ำ ปูชนียวัตถุก็มีพระพุทธรูปเนื้อโลหะ และองค์พระเจดีย์ วัดป่าอาจารย์ตื้อ ชาวบ้านจะเรียกสั้นๆว่าวัดป่า เดิมทีเป็นที่ดินของนายหมื่นเกษม นางสามาริวัน นายเลิศปทุม และนายปรังจันทราวัชระ ก่อนนั้น ชาวบ้าน ศรัทธาญาติโยม ได้เคยนิมนต์พระธุดงค์มาพำนักเพื่อโปรดชาวบ้าน พระท่านไปไปมามาจนถึงปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก คณะศรัทธาจึงได้นิมนต์หลวงปู่ตื้อมาพำนักประจำที่นี่ ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบ หลวงปู่ตื้อได้ก่อสร้างศาลาขึ้นหนึ่งหลัง และตั้งเป็นสำนักสงฆ์สามัคคีธรรมขึ้น ได้มีพระธุดงค์หรือพระป่าสายหลวงปู่มั่นภูริทัตโต แวะเวียนมาพำนักตลอดมา จนถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด หลวงปู่ตื้อได้รับนิมนต์กลับไปจำพรรษาที่จังหวัดนครพนม บ้านเกิดของท่าน หลวงปู่สังซึ่งเป็นหลานของท่าน ได้รับมอบหมายให้ดูแลปกครองวัดนี้ตลอดมา ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม คณะศรัทธา ซึ่งมีนายเลิศปทุมเป็นหัวหน้า ได้ทำเรื่องขอยกสำนักสงฆ์แห่งนี้ขึ้นเป็นวัด ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ทางกรมศาสนาจึงได้อนุมัติการเป็นวัดให้ตามที่ขอ และได้ชื่อว่าวัดป่าอาจารย์ตื้อ ตามข้อเสนอแนะของท่านเจ้าคุณพระเทพกวี ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ หลวงปู่สังได้รับการแต่งตั้งเป็นเจ้าอาวาสอย่างเป็นทางการ และกระทรวงศึกษาธิการได้ประกาศตั้งเป็นวัด เมื่อวันที่ สิบแปด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ นี่เอง ความเป็นระเบียบ สงบ และสะอาดสะอ้าน ไม่ต้องพูดถึง เพราะหลวงปู่ตื้ออจลธัมโมท่านเข้มงวดมาก และเป็นแบบฉบับของวัดป่าโดยทั่วไป ผู้เขียนได้พาคณะศรัทธาไปทอดพระป่า ถวายเทียนพรรษา ผ้าอาบน้ำฝน ครั้งแรกเมื่อ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นี่เองเป็นจุดเริ่มของการเขียนหนังสือเล่มนี้ นี่คือประวัติที่สังเขปที่สุด ส่วนบรรยากาศและพลังบารมีทางธรรมนั้น ขอเรียนเชิญทุกท่านไปสัมผัส ด้วยตัวของท่านเอง คงไม่สามารถบอกแทนกันได้จริงไหมครับ ตอนที่ เก้าสิบสาม ถวายพระพุทธรูป หกสิบแปด องค์ มอบให้ชาวนครพนม ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง หลวงปู่ตื้อ อจลธัมโม อายุ แปดสิบเอ็ด ปี ได้รับนิมนต์ลงไปกรุงเทพ แล้วท่านไปพำนักที่วัดอโศการาม จังหวัดสมุทรปราการเหมือนเช่นเคย คณะศรัทธาญาติโยมได้ถวายพระพุทธรูปบูชากับหลวงปู่ มีจำนวนถึง หกสิบแปด องค์ หลวงปู่จึงได้อัญเชิญพระพุทธรูปทั้งหมด ขึ้นไปถวายเพื่อประดิษฐานประจำวัดต่างๆในจังหวัดนครพนม ถิ่นมาตุภูมิของท่าน นับเป็นบุญของชาวนครพนมเป็นอย่างยิ่ง แล้วหลวงปู่ก็ได้ไปพำนักที่วัดอรัญญวิเวก บ้านข่า อำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนม บ้านเกิดของท่าน ลูกหลานและญาติโยมทั้งหลาย จึงได้กราบอาราธนาให้ท่าน ได้อยู่จำพรรษาณวัดแห่งนั้น ด้วยเหตุผลที่ว่า เพื่อสงเคราะห์ลูกหลานทางนี้บ้าง เพราะหลวงปู่ได้จากบ้านเกิดไปนานกว่า ห้าสิบ ปีแล้ว หลวงปู่จึงรับนิมนต์และจำพรรษาที่วัดอรัญญวิเวกแห่งนี้ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง นั่นเอง ท่านหลวงปู่ทางภาษาอีสานเรียกว่าหลวงตา เพราะมีเพียงคำว่าตากับยายเท่านั้น ไม่มีคำว่าปู่กับย่าเหมือนภาคกลาง ก็ได้จัดสร้างพระเจดีย์เพื่อบรรจุพระบรมสารีริกธาตุขึ้นมา โดยนำเอาช่างจากเชียงใหม่มาดำเนินการก่อสร้าง มีพุทธศาสนิกชนจากกรุงเทพ เชียงใหม่ และจากจังหวัดต่างๆทั่วประเทศ เดินทางมากราบขอพรท่านไม่ได้ขาด หลวงปู่ต้องต้อนรับแขก และแสดงธรรมโปรดพระเณร และญาติโยมทุกวัน อย่างไม่รู้จักเหน็ดจักเหนื่อย จนคณะศิษย์อุปถากต้องกำหนดเวลาพักผ่อนสำหรับท่านไว้อย่างแน่นอน เพื่อถนอมหลวงปู่ไว้ ให้พวกเราได้กราบไว้นานๆ เพราะอายุสังขารของท่านชรามากแล้ว หลวงปู่ท่านไม่เคยเบื่อหน่ายในการแสดงธรรม ท่านบอกว่า หลวงตาจะแสดงธรรมเพื่อให้ลูกหลาน และลูกศิษย์ทั้งหลายได้เข้าถึงธรรมอย่างแท้จริง ขณะเดียวกัน ท่านก็อบรมกรรมฐาน แก่พระภิกษุสามเณร เพื่อให้เป็นนักธรรม นักกรรมฐานอย่างแท้จริงด้วย หลวงปู่ตื้ออจลธัมโมทุ่มเทการเผยแพร่ธรรมะอย่างไม่รู้จักเหน็ดจักเหนื่อย ผู้สนใจใคร่ธรรมก็หลั่งไหลมาฟังธรรม และรับการอบรมจากท่าน ชนิดไม่ขาดสายเลยทีเดียว ตอนที่ เก้าสิบสี่ นิมนต์กลับไปจำพรรษาที่เชียงใหม่ เมื่อหลวงปู่ตื้อไม่อยู่ ลูกศิษย์ลูกหาทางเชียงใหม่ คงต้องรู้สึกว้าเหว่ และคิดถึงท่านอย่างแน่นอน จึงจ้องหาโอกาสที่จะนิมนต์หลวงปู่กลับเชียงใหม่คืนให้ได้ พอออกพรรษาในปีนั้นแล้ว ศรัทธาญาติโยมทางเชียงใหม่ จึงเดินทางไปนิมนต์หลวงปู่ของพวกเขา ให้กลับไปอยู่เชียงใหม่ คืนด้วยเหตุผลที่ว่า ท่านหลวงตาชราภาพมากแล้ว สุขภาพก็ไม่ค่อยแข็งแรง ต้องการให้ท่านได้พักผ่อน เวลาเจ็บไข้ได้ป่วย จะได้พยาบาลรักษา และต้องการให้ท่านหลวงตา ได้อยู่ใกล้โรงพยาบาล เพื่อจะได้ตอบแทนพระคุณด้วยการอุปถากรักษาท่านได้เต็มที่ หลวงปู่ตอบญาติโยมชาวเชียงใหม่ว่า อยู่ใกล้หมอยา ถ้าหากเราไม่กินยารักษาโรคก็ไม่หาย เราต้องอาศัยตัวของเราเอง แล้วท่านก็หัวเราะ อารมณ์ดีตามแบบฉบับของท่าน เมื่อถอดรหัสคำพูดของท่านก็หมายความว่า ข้ออ้างที่ว่าเพื่อจะได้ใกล้หมอ ใกล้โรงพยาบาล จึงไม่จำเป็นสำหรับท่าน ญาติโยมชาวเชียงใหม่ก็กราบนิมนต์ด้วยเหตุผลอื่น คือที่วัดป่าอาจารย์ตื้อ ได้สร้างเจดีย์ สร้างพระพุทธรูป และศาลาฟังธรรมเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็เลยจะจัดให้มีการฉลอง และทำบุญ และขอนิมนต์ให้ท่านหลวงตาได้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุไปบรรจุด้วยองค์ของท่านเอง เมื่อโดนไม้นี้ท่านหลวงตาตื้อของชาวเชียงใหม่ ก็จำเป็นจะต้องรับนิมนต์ และแน่นอนปุถุชนคนใดเล่า ที่จะยอมปล่อยให้ผู้ที่ตนรักและเคารพบูชายิ่ง ให้หลุดมือไปอยู่กับคนอื่นได้ ผลก็คือ หลวงปู่ตื้อท่านกลับไปจำพรรษา ที่จังหวัดเชียงใหม่ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบสี่ และแน่นอนชาวนครพนม คงจ้องรอจังหวะไปทวงหลวงตาตื้อ ที่รักและเคารพของเขากลับนครพนมคืนให้จงได้ ว่าโดยส่วนตัวของหลวงปู่แล้ว ท่านถูกอัธยาศัยกับอากาศทางภาคเหนือมาก เพราะเย็นสบาย และเหมาะอย่างยิ่งต่อการบำเพ็ญภาวนา ญาติโยมก็ให้การอุปถัมภ์หลวงปู่ดี และเป็นแดนแห่งคนใจบุญสุนทาน และที่สำคัญ หลวงปู่ท่านอยู่ทางเหนือมานาน ท่านบอกว่า ท่านได้ธุดงค์ไปทุกหนทุกแห่งในภาคเหนือนี้ จนชินกับความหนาวเย็นของภาคเหนือ เป็นอันว่าตลอดพรรษาปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ หลวงปู่พำนักอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ ที่วัดป่าอาจารย์ตื้อนั่นเอง ท่านผู้ฟังคงจะลุ้นระทึกเช่นเดียวกับผมว่า ชาวนครพนม จะไปทวงหลวงปู่ผู้เป็นที่เคารพรักยิ่งของพวกเขาคืนได้อย่างไร และในโอกาสใด ต้องติดตาม ตอนที่ เก้าสิบห้า หลวงปู่กลับนครพนม หลังจากออกพรรษาปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ แล้ว ลูกหลานและทายกทายิกาชาวนครพนม พร้อมใจกันเดินทางไปกราบนิมนต์หลวงปู่ตื้ออจลธัมโม ให้กลับไปจำพรรษาที่นครพนม ถิ่นกำเนิดของท่าน และกราบขออาราธนานิมนต์ให้ท่านอยู่จำพรรษาที่นครพนมตลอดไป ไม้ตายของชาวพนมอยู่ที่คำว่าตลอดไปนี่เอง เหตุผลคือ หลวงปู่จากนครพนมไปนานจนแก่เฒ่าแล้ว ขอให้เมตตากลับไปโปรดลูกหลานที่บ้านเกิดด้วย หลวงปู่จึงรับนิมนต์ และไปจำพรรษาที่วัดอรัญญวิเวก บ้านข่า อำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนม ตั้งแต่ออกพรรษาปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ ติดต่อกันไป ตราบจนท่านละสังขารในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด คืออยู่ที่นครพนมได้สี่ปีเท่านั้นเอง ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก เจดีย์ที่เริ่มก่อสร้างมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง ก็เสร็จสมบูรณ์ ได้จัดพิธีบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ และจัดงานฉลองสมโภชองค์พระเจดีย์ มีการบวชชีพราหมณ์จำนวน สองร้อยสามสิบ คน มีการแสดงธรรม และปฏิบัติภาวนาตลอดคืน ตลอดทั้งปีมีผู้มาฟังธรรมะ และมาเข้าอบรมกรรมฐานกับหลวงปู่จำนวนมาก หลวงปู่ต้องเทศน์ต้องแสดงธรรมโปรดญาติโยม แทบไม่เว้นในแต่ละวัน แม้หลวงปู่จะอยู่ในวัยชราภาพ อายุ แปดสิบห้า ปีแล้วก็ตาม ท่านลงสวดมนต์ทำวัด สวดมนต์และเทศน์ที่ศาลาการประเรียนเป็นประจำ และไม่เคยว่างเว้นการปฏิบัติกิจของสงฆ์เลย ทางด้านสุขภาพของหลวงปู่ก็แข็งแรงดี ท่านไม่เคยเจ็บป่วย และไม่เคยบ่นว่าเหนื่อยหรือลำบากอะไรเลย จากการศึกษาประวัติชีวิตของหลวงปู่ ก็ไม่เคยบอกว่าหลวงปู่เคยเจ็บป่วย ถึงขั้นล้มหมอนนอนเสื่อเลย จัดว่าหลวงปู่มีสุขภาพที่ดีเยี่ยมองค์หนึ่ง ตอนที่ เก้าสิบหก บันทึกธรรมในช่วงที่หลวงปู่อยู่นครพนม ท่านพระอาจารย์บุรชัด พรหมจาโร ศิษย์ผู้รวบรวมประวัติของหลวงปู่ตื้ออจลธัมโม เล่มที่ผู้เขียนใช้เป็นหลักในการเขียนครั้งนี้ ได้บันทึกธรรมะ ที่หลวงปู่แสดงไว้ในช่วงที่ท่านอยู่ที่นครพนมดังต่อไปนี้ เมื่อท่านมาพักจำพรรษา อยู่ที่วัดอรัญญวิเวก บ้านข่า อำเภอศรีสงคราม นครพนม ข้าพเจ้าได้ไปกราบคารวะท่านเป็นประจำ ข้าพเจ้าเรียกท่านว่าหลวงตา ได้กราบเรียนถามถึงการที่ท่านได้ออกธุดงค์ไปตามที่ต่างๆ และท่านก็ชอบเล่าให้ฟังเสมอ เพราะท่านหลวงตา ท่านเดินธุดงค์ตั้งแต่บวชมาจนถึงวัยชราภาพ ด้วยความมุ่งมั่นในพระธรรมอย่างเด็ดเดี่ยว มีชื่อเสียงเป็นที่รู้ๆกันอยู่แล้ว ท่านชอบเดินเข้าไปในดงเสือร้าย ชอบนั่งภาวนาในป่าช้า ชอบธุดงค์ไปพบผีเจ้าที่ ผีเจ้าป่า เป็นผู้มีวิชาที่ผีบอกให้ ท่านเคยบอกคาถาป้องกันไฟให้ และเคยใช้ได้ผลมาแล้ว เมื่อข้าพเจ้าไปกราบท่านหลวงตา ท่านชอบเล่าเหตุการณ์ต่างๆให้ฟังเสมอ และท่านหลวงตาชอบเทศน์ให้ฟัง ยาวๆ สองถึงสาม ชั่วโมง ซึ่งก็เป็นความประสงค์ของผู้ฟังที่อยากให้เป็นเช่นนั้น ครั้งหนึ่ง ท่านได้เล่าเหตุที่ท่านเดินธุดงค์ไปตามภูเขาตามป่าดงพงไพรให้ฟัง แบบการแสดงพระธรรมเทศนาว่า หลวงตาได้ออกเดินกรรมฐานมาหลายปี แล้วจะเล่าให้ฟัง เมื่อครั้งไปจำพรรษาที่ภูลังกา อำเภอบ้านแพง นครพนม ได้เร่งทำความเพียรที่ภูลังกานั้น จนไม่ได้ฉันข้าวฉันน้ำ ตั้งใจแน่วแน่ จะให้เห็นแจ้งต่อโลก พอจิตสงบบรรลุถึงโคตรภูญาณแล้ว รู้ไปถึงวิญญาณหลายพวก ว่าเป็นอยู่อย่างไร นี่แหละหลาน เราบรรพชาอุปสมบทมา ต้องเร่งทำให้รู้ และเร่งทำให้ได้ เมื่อได้แล้วจะหมดสงสัยในการบรรพชา และจะลืมโลก อันมีระบบการเดินทาง อันยืดยาวนี้เลยเด็ดขาด โลกนี้เขามีเครื่องผูกอันเหนียวแน่น ยากที่จะตัดได้ด้วยอย่างอื่น นอกจากพระธรรมของพระพุทธเจ้า มนุษย์เราเกิดมาก็ต้องทำบาปแล้ว เมื่อทำแล้วก็ต้องได้รับผลกรรมที่เราทำไว้ พ่อแม่เรานั้นทำกรรมมา เราเกิดมาก็ทำกรรมไป อะไรที่สุดของกรรมไม่มีใครรู้ได้ ทำบาปแล้วมีตัวอย่างให้เห็นมากมาย ท่านหลวงตาเล่าว่า สัตว์บางพวกในโลก หัวเป็นไก่ ท่อนตัวเป็นคน ตามแต่บุญแต่กรรมที่ตนทำเอาไว้ วิญญาณเหล่านี้ ถ้าหากพ้นจากสภาพนี้แล้ว คงไม่ได้กลับมาเกิดเป็นคน คงต่ำลงไป ต่ำกว่าที่ตนอยู่ นักธรรมนักกรรมฐาน พระมหาปรริญญา ถ้าหากยังไม่บรรลุโคตรภูญาณแล้ว ก็คงไม่มีโอกาสได้รู้ได้เห็น ไม่ว่าจะเป็นท่านพระครู ท่านเจ้าคุณ หรือสังฆราชก็เช่นกัน เพราะจิตนั้นไม่มีพุทโธธัมโมสังโฆ และยังเป็นลูกศิษย์ของพระพุทธเจ้าไม่ได้ พระพุทธเจ้าประสูติ พวกเราเกิด ต่างกันที่ตรงไหน ก็ต่างกันตรงที่พระพุทธเจ้าไม่หลงโลก ไม่ติดอยู่ในโลกเหมือนพวกเราทั้งหมด ในทุกวันนี้ พระพุทธเจ้าท่านรู้แจ้งรู้จริง คือรู้ที่เกิด ที่ตายของพวกสัตว์ด้วยปัญญา ทั้งนี้เพราะท่านรู้และตรัสรู้ของจริง ตามความจริงนั่นเอง และเมื่อถึงเวลาแล้ว พระองค์จากโลกนี้ไปเข้าสู่พระนิพพาน ไม่มีการเกิดอีก เหลือไว้แต่ความดีให้พวกเราได้คำนึงระลึกถึง เพื่อไม่ให้เป็นผู้หลงตาย อย่างนี้เราจึงเคารพเลื่อมใส กราบไหว้อย่างไม่จืดจาง ยอมมอบกายถวายชีวิต พวกเราทั้งหมดก็เกิดมาด้วยบุญวาสนา จึงได้เกิดมาเป็นมนุษย์ เป็นเวไนยชนอันหาได้ยาก เป็นที่รู้ๆกันอยู่แล้ว พระพุทธเจ้าจึงสอนให้ไม่ประมาท ไม่ให้ลืมตัว ไม่ให้ลืมบุญวาสนาของตน คือไม่ให้ลืมตัวในการสร้างคุณงามความดี เพราะถ้าเราไม่สร้างคุณงามความดี ใจเราก็ไม่มีพุทโธธัมโมสังโฆ อันจะเป็นเหตุให้ต่อภพต่อชาติเป็นมนุษย์ต่อไป เมื่อบารมีไม่แก่กล้า หากเราไม่เชื่อมั่นในพระรัตนตรัย เราก็พากันไปสู่ภพที่ต่ำทรามก็ได้ หลายสิบครั้งที่ได้ฟังเทศน์ของท่านหลวงตา ปรากฏว่าไม่มีใครที่จะแสดงธรรมได้อย่างท่าน และท่านก็แสดงธรรมได้ไม่เหมือนใคร ท่านหลวงตากล้าพูด พูดในสิ่งที่เป็นความจริงมาก ตรงไปตรงมา เมื่อท่านได้แสดงธรรมจบลงแล้ว ท่านชอบอธิบายซ้ำอีก เพื่อความแจ่มแจ้งในการปฏิบัติธรรม ให้ชัดเจนขึ้น หลวงตาท่านเทศได้ดี ตามทัศนะของนักฟังความจริง และท่านได้เล่าเรื่องแปลกๆให้ฟังเสมอ โดยเฉพาะท่านชอบสั่งสอนว่า ธรรมะคือคำสอนของพระพุทธเจ้า พวกเรามองข้ามไปเสียหมด อยู่ที่ตัวของเรานี่เอง ไม่ใช่อื่น พุทธะคือผู้รู้ ก็ตัวของเรานี่เองไม่ใช่ใครอื่น เช่นเดียวกันกับไข่ ไข่อยู่ข้างในของเปลือกของไข่ ทำให้เปลือกไข่แตก เราก็ได้ไข่ พิจารณาร่างกายของเราให้แตก แล้วเราก็จะได้ธรรมะ ธรรมะจะเกิดขึ้นได้ ก็ต้องการทำอะไรที่จริงจัง คือการตัดสินใจอย่างแน่นอนลงไป แล้วเลือกเฟ้นธรรมะปฏิบัติอย่างแท้จริง ไม่นานหรอก เราก็จะได้พบสิ่งที่ต้องการ ความกลัวทุกอย่างจะหายไปหมด ถ้าเราตัดสินใจอย่างใดแล้ว คือเราต้องเป็นคนมีจุดมุ่งหมาย อย่างหลวงตา นับตั้งแต่บวชมา ได้ตั้งใจปฏิบัติธรรมะอย่างจริงจัง จนทุกวันนี้ ไม่เคยลดละและท้อถอยเลย นักธรรมนักกรรมฐาน ต้องมีนิสัยอย่างเสือโคร่ง คือหนึ่ง น้ำจิตน้ำใจต้องแข็งแกร่ง กล้าหาญ ไม่กลัวต่ออันตรายใดๆ สอง ต้องเที่ยวไปในเวลากลางคืนได้ สาม ชอบอยู่ในที่สงัดจากคน สี่ ทำอะไรลงไปแล้ว ต้องมุ่งความสำเร็จเป็นจุดหมาย สัตว์เดรัจฉานมันดีกว่าคน ตรงที่มันไม่มีมายา ไม่หลอกลวงใคร มีครูอาจารย์ก็คือตน เป็นสัตว์นี้น่ารักน่าสงสาร คนเราสิโง่ เป็นพุทธะได้ แต่หลอกลวงตนเองว่าเป็นไปไม่ได้ ร่างกายก็มีให้พิจารณาว่าเป็นของเน่าของเหม็น แต่เราพิจารณาว่าเป็นของหอมน่ารัก โง่ไหมคนเรา ท่านบอกว่า ผู้ที่สงสัยในกรรม หรือไม่เชื่อว่าจะต้องส่งผล คือคนที่ลืมตนลืมตาย กลายเป็นคนมืดคนบอด คนประเภทที่ว่านี้ย่อมช่วยอะไรเขาไม่ได้เลย แม้จะมีกำเนิดสูงส่งสักปานใด ได้รับการทนุถนอม เลี้ยงดูมาอย่างวิเศษเพียงไรก็ตาม หากเขาไม่มองเห็นคุณข้าวคุณน้ำ คุณบิดามารดาแล้วนั้น เขาเรียกว่าคนลกโลก และไม่รู้ด้วยว่าตนเองเป็นคนลกโลก และก็ไม่สนใจจะรู้ด้วย คิดเห็นแต่ว่าเพียงเขาเกิดมา และเจริญเติบโตมาจนกระทั่งถึงปัจจุบัน ด้วยการดื่ม การกิน อาหารบำรุงเลี้ยงร่างกายจนเติบใหญ่ เป็นเพราะมันจะต้องเป็นไปทำนองนั้นเอง ไม่ได้คิดไปว่า ตนเองนั้นได้เกิดขึ้นเป็นตัวเป็นตน เพราะคุณของบิดามารดาทั้งสอง ป้องกันรักษาชีวิต และร่างกายแก่ตนมา การทำความดี แม้แต่รูปกายเรานี้ โดยกระทำให้ถูกให้ควรว่าอะไรเป็นอะไร อะไรเป็นกุศลอกุศล สิ่งที่บันดาลให้ร่างกายเราเจริญเติบโตขึ้นมาได้ ถ้าไม่เรียกว่าเป็นผล เราสมควรจะเรียกว่าเป็นอะไร จึงจะถูกต้องตามความเป็นจริง ความดี ความชั่ว สุขทุกข์ ที่สัตว์โลกได้รับกันมาโดยตลอดสาย ถ้าปราศจากแรงหนุนเป็นต้น ก็คงอยู่เฉยๆ ฉะนั้นนักกรรมฐาน ขอจงได้พิจารณาธรรมะของพระพุทธเจ้า คือพุทโธธัมโมสังโฆ เป็นที่อยู่อาศัยของจิตนั้น ให้มั่นคงถาวร และเมื่อเทศจบลง ท่านชอบถามผู้ฟังว่า ฟังเทศดีไหม คำถามเช่นนี้เคยกราบเรียนท่านว่าหมายถึงอะไร ท่านบอกว่า หมายถึงการฟังธรรมครั้งนี้ ได้รับความสงบของจิตไหม และเกิดความสังเวชในความชั่วไหม หลวงตาท่านชอบตักเตือนเสมอว่า การปฏิบัติธรรมะนั้น อย่างที่ท่านบูรพาจารย์ทั้งหลายดำเนินมานั้น ท่านพยายามไม่ให้เกิดความเบื่อหน่ายในการปฏิบัติธรรม พยายามให้เกิดความสนใจในธรรมะปฏิบัติอยู่เสมอ การที่เราเกิดความเบื่อหน่ายในธรรมปฏิบัตินี้ เป็นการที่เราจะดำเนินการไปไม่ได้นาน และจะเป็นอันตรายต่อการปฏิบัติธรรมเป็นอย่างมาก แต่เกิดความสังเวชในธรรมบางอย่างนั้นเป็นการดี เพราะจะเป็นประโยชน์แก่เราผู้ปฏิบัติธรรมอย่างแท้จริง ถ้าเราเบื่อหน่ายในความชั่วไม่เป็นไร ถ้าเราเบื่อหน่ายในความชั่วแล้ว ก็เร่งพยายามทำความดีต่อไป